สวัสดีครับ TAROTมาแล้วนะครับ นี่คือดวงประจำสัปดาห์นะครับของคนที่เกิดวันพุธตั้งแต่วันที่ 12 จนถึงวันที่ 18 ธันวาคมปี 2565 เลยนะครับผมเรามาดูกันในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับคนโสดนะคุณน่ะมีคนเข้ามาชอบมากมายเลยนะครับนะเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับผม คนที่มีคู่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าคุณและคู่ของคุณน่ะดู จะเป็นคู่ที่มีความสุขมากๆเลยนะครับ ในเรื่องของการงาน นะครับ มองว่าช่วงนี้งานของคุณนะครับคงจะต้อง brainstorm กันให้เยอะมากขึ้นนะครับผม จะได้ แชร์ความคิดเห็นกันนะครับใครมีข้อคิดข้ออะไรก็มาพูดมาคุยกันนะครับ นะในเรื่องของการเงินและโชคลาภ โอ้โหการเงินและโชคลาภนะครับดีมากๆเลยนะครับนะ ต้องบอกเลยว่านะ สัปดาห์นี้นะครับผมการเงินและโชคลาภของคุณนั้นมาทางคุณแล้วนะครับนะ ลอง เสี่ยงดวงในสัปดาห์นี้ดู ก็จะดีเลยนะครับนะมีโชคลาภแน่นอนนะครับ เอาละครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามTAROTมาแล้วนะครับกดหัวใจคอมเมนต์เข้ามาสั้นๆว่าน้อมรับคำทำนายนะครับผม ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ